สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ มีนาคมของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุน มีตุล มีกุม ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุน ตุล กุม ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าสถานะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอะไรกันนะฮะ ขอแค่คุณรู้จักเขา เขารู้จักคุณ คุณดูได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูไพ่พลังงานหลักกันก่อนของชาวธาตุลม ครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ไพ่พลังงานหลักค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ของธาตุลม คุณและเขา Tower ก่อนหน้านี้ พี่เมย์ทำคลิปไพ่ที่ออกมาตรงนี้เป็นเด็กถือดาบว่าพีคแล้ว อันนี้คือ Tower Tower คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีทางเป็นเหมือนเดิม เกิดสภาวะความกระทันหัน เกิดเรื่องราวความไม่สบายใจสำหรับชาวธาตุลม ถ้า Tower พูดถึงอิทธิพลของดวงดาวอะ ชาวมิถุน หลังจาก 30 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินจรเข้าภพวินาศ เกณฑ์จะ Tower ก็ใช่ เกณฑ์การเลิกรา เกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง เกณฑ์การแยกห่าง เกณฑ์การ เกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันไม่ได้วางแผน อารมณ์ เสียหรือแบบ ฟางเส้นสุดท้ายก็เกิดขึ้นได้ 2 มิถุนใช่ไหม ตุลตอนนี้ดาวพฤหัสเล็งดวงชะตาในตำแหน่งคู่ครองปัตตนิ แต่ว่าหลังจาก 30 เมษาเขาจะจรเข้าภพมรณะ ก็มีเกณฑ์ที่จะห่าง มีเกณฑ์ที่จะแยกกับคู่ ต้องห่างกับคู่ เช่นกัน เพราะว่า ดาวพฤหัสจรมาเล็งดวงชะตาเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่ใช้ทำนายการเจอคู่ได้นะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่ดาวคู่ครองโดยตรงอะไรเงี้ย 3 กุมเหรอ กุมตอนนี้ดาวเสาร์ทับดวงชะตาอยู่ ซึ่งดาวเสาร์ก็เป็นตัวแทนของดวงแบบพินทุบาทอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คือสภาวะดวงแตก มันก็จะทำให้ ผู้ที่เจอสภาวะนี้มีปัญหาการงานการเงินสุขภาพหรือความสัมพันธ์ บางคนเจอทั้งหมด บางคนเจอบางเรื่องแล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตีต่าง เราเปิดไพ่ขึ้นมา แล้วมันไม่ตรงตามดวงดาว มันต้องยังไงยังไงอยู่นะ เพราะเหมือนเราจะไปแบบ ที่ต่างเหมือนเราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเราไม่มอง เรามองไม่เห็นแยกราชประสงค์อ่ะ มันเป็นไปได้หรอ อารมณ์ประมาณเนี้ย คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน มองไม่เห็นถนนที่อยู่ตรงนั้น โอกาสในการเจอมันมี แต่แค่แบบการรับแรงกระแทกของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน พี่เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมด้วย ใจเย็นๆ พอเห็นหน้าไพ่จะได้มีความรู้สึกว่ามีสติกับตัวเอง และมีสติกับความสัมพันธ์ให้ใช้แบบนี้นะคะ ไปดูกันว่า Tower มันจะหมายถึงอะไร ขอไพ่ให้ พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของธาตุลม แต่ด้วยที่ความที่ดาวเขาจรแบบ เขาไม่ได้ค่อยๆแบบไอเนี่ยมันก็เดินออก <laughs> Coffin จ้ะ เป็นไพ่ที่แบบออกมาในโซนเดียวกับไพ่แรก คลิปแรกที่ทำไปแล้วพี่เมย์แบบไม่ได้เปิดอะ พอดีมันมีรถขายของเก่ามา ดังใช่ ความสัมพันธ์นี้น่าจะมาถึงจุดที่แบบรู้สึกว่าแตกหัก รู้สึกว่าแบบไปต่อไม่ได้ รู้สึกว่าต้องปล่อยอะไรเงี้ย บางท่านก็แบบ ดาวพฤหัสถ้าไม่โดนเรื่องคู่ครองมันจะโดนเรื่องผู้ support โดนเรื่องผู้ใหญ่ที่บ้าน ซึ่งพี่มองว่า ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นเรื่องใด ขอให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาธาตุลม ศัตรู Sorrow Reverse เพื่อน โอเค ในหน้าไพ่สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของคำว่าการเอาคืน รู้สึกอย่างนั้นนะ ความเอาคืน แรงศรัทธา เคียงบ่าเคียงไหล่ แต่ก่อนเคยเสียใจแต่จะพยายามไม่เสียใจ ธาตุลมช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังคำว่าความเครียดแค้น ความแค้นไม่เคยช่วยอะไรเด้อ ที่เห็นเนี่ยศรัทธาได้ เชื่อในรักแท้ เชื่อในความรักความสัมพันธ์ที่ใหม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องวางคือเรื่องราวของแบบ การไปส่อง การไปมอง แล้วมีความรู้สึกเหมือนมันทุกข์อะ แล้วมันมีไพ่ศัตรูขึ้นมา ต้องถามว่าตีต่างถ้าสมมติชีวิตเราปัจจุบันเจอปัญหาหรืออยู่กับพลังงานลบๆมากพอแล้ว ถามว่าแค่ชาตินี้ไม่พอเลย ถ้าไม่อยากตามไปเจอกันในภพชาติต่อๆไปอะต้องทิ้งนะ เพราะการที่พอเราไปเจอคู่เวรหรือไปเจอความทุกข์ว่ามันก็คือตัวเรานี่แหละที่เป็นคนดึงพลังงานนั้นไว้เองอะ เราไม่หลุดออกไปสักทีเราก็บอกแต่ตัวเองว่าทำไมฉันเจอแต่คนแบบนี้ก็ใช่ไงยังไม่วางเอง อารมณ์แบบนั้นน่ะ อารมณ์แบบนั้นแหละ ค่อยๆนะคะ อ่ะ ไปดูกันถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกัน เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์แบบ ธาตุลม มีปัญหานะ แล้วในช่วงนี้จะอยู่ในโหมดของความเคือง ด้วยอ่ะ ขอไพ่ธาตุลมจ้ะ คุณรู้สึกไงกับเขา เดท อันนี้เหมือนกันเลย ใบแรกขึ้นมาเป็นใบเนี้ย เป๊ะ มีเดท Chariot ห้าไม้เท้า พลังงานไม่น่ารัก ห้าเหรียญเหมือน นี่ก็ใช่ นี่ก็ขึ้นมาในคลิปตอนแรก โอ้ 7ไม้ด้วยอะ ซิขอแอบดู2ใบนี้ทำท่าเหมือนจะออก โอเค มี7ดาบ คล้ายๆ ตอนแรกอยู่ตรงนี้เลย เหมือนเลย ไนท์ดาบ ใช่ อยู่ตำแหน่งนี้เลย ในคลิปแรกที่พี่ทำ มีความเคืองจริงๆ เห็นปะ มีความเคือง มีความแค้น มีความไม่สบายใจอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะ ขอไพ่ให้ธาตุลมค่ะ เขารู้สึกไงกับคุณ การบล็อก ไพ่พระขึ้น ไพ่พระส่วนใหญ่จะขึ้นมาในเวอร์ชันไพ่เพื่อนน่ะ เขารู้สึกไงกับคุณ Magician Hangman World 10เหรียญ เด็กเหรียญ ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ธาตุลม ธาตุลมที่เห็นเนี่ย คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ คุณสู้มาเต็มที่แล้วแหละ พี่รู้สึกอย่างนั้น ณ ปัจจุบันนะคุณไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เป็นคนรักอะมองเป็นเพื่อนได้ก็เต็มที่แล้ว แต่ในบางท่าน worst case คือมองเป็นศัตรูไปเลยอะไรเงี้ย มีการบล็อก มีการปิดกั้น ชีวิตคุณหลายๆอารมณ์มันค่อนข้าง มีความโกรธ มีความน้อยใจ ไฟทะเลาะเบาะแว้ง บางท่านก็คืออยู่ในโหมดที่เหมือนแบบ ไม่ใช่ทะเลาะแค่ตรงนี้ แต่ทะเลาะกับแบบคนรอบตัวเพื่อน เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว จนลามมาเป็นพลังงานที่มาลงที่ความสัมพันธ์นี้ได้ เหมือนธาตุลมคุณเจอกับเรื่องราวหลายๆรอบๆด้านเนาะ จนมาถึงตรงนี้ก็คุณยังแอบมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ใช่ที่พักใจที่ดีของคุณนะ คนคนนี้อาจจะพร้อมเต็มที่ในการเป็นเพื่อนคุณ แต่ยังไม่ได้พร้อมเต็มที่ในการเป็นคู่ชีวิตของคุณ เพราะด้วยพลังงานของธาตุลมที่พี่อ่านไปทั้งหมดตั้งแต่ต้นคลิปว่าคุณเจออะไรอยู่ในเวลาเนี้ย มันทำให้ สถานการณ์มันพาไป เราก็เจอกับเรื่องราวที่เราไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ บางท่านพอเป็นรักทางไกลหรือปัญหาเหมือนประมาณว่า ความต่างมันเยอะอะ พอความต่างมันเยอะมันยังปรับกันไม่ได้ มีความสนใจแต่ธุระตัวเอง สนใจแต่สิ่งที่ตัวเองต้องโฟกัสจนลืมสนใจความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นจุดที่มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องได้รับการเอาใจใส่ ฉันจะต้องได้รับการดูแลอะไรเงี้ย โดยลืมไปว่าไอ้ที่ผ่านมาเราก็อยู่มาได้ เราก็ดูแลตัวเองมาได้ แต่พอเรามีเขาเรามีความรู้สึกว่ามันต้องอยู่ในสภาวะโอบกอดสภาวะความ งองแงงงแงงอะไรก็ว่าไป แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจคุณมันคือความร้อน มันคือ พลังงานมวลๆหลายๆอย่าง ซึ่งอย่าปล่อยพลังงานนี้อยู่กับคุณนานนะ มันทำร้าย ถ้าเชื่อเรื่องพลังงาน เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด คุณจะต้องรู้ได้ด้วยว่า กฎแรงดึงดูดเป็นหนึ่งในกฎของจักรวาล ซึ่งกฎจักรวาลมันไม่ได้มีแค่ข้อเดียว มันมีตั้ง10กว่าข้อ ถ้าอยาก success ต้องไปรู้จักข้อที่เหลือของมันด้วย อย่ารู้แต่เรื่องกฎแรงดึงดูดอย่างเดียว ถ้าใครจะมาสายนี้นะ แต่ในส่วนของพี่นั้น พี่เชื่อในเรื่องสายกฎแห่งกรรม action เท่ากับ reaction ใครทำอะไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำดีคุณต้องได้ดี ได้ช้าได้เร็วคุณต้องได้ดี นึกออกไหม ถ้าทำไม่ดีมันก็จะเป็นตามนั้นนะ เราทำดีไว้ก่อนเถอะเนาะ ในไพ่ข้างล่าง ความรู้สึกของตัวเขาอะเป็นความรู้สึกที่ เขายังยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับคุณนะ ยังยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับคุณ พยายามอย่างมากนะคะ เขาเข้าใจ เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ เขารู้ว่าโดยที่ผ่านมาคุณเป็นคนมีเหตุและผลนะ ธาตุลม แต่อะไรก็ไม่รู้แหละ มันทำให้ในเวลาเนี้ยคุณดูเป็นคนแบบ สี่เหรียญ ไม่ใช่สี่เหรียญ นี่เด็กถือเหรียญ มันมี แฮงแมนขึ้น มันดูมีความคับแคบ มันดูมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ มันควรจะดีกว่านี้ มันควรจะโอเคกว่านี้ แต่ว่าในเวลาเนี้ย พลังงานตรงเนี้ยที่เป็นแฮงแมนที่มันติดค้างอยู่อ่ะ มันไม่ได้ เด็กถือเหรียญคือสภาวะของ จะใช้ข้อความดื้อ เด็กถือเหรียญไม่ใช่ความดื้อหรอก แต่มันคือการไม่เปลี่ยนแปลงในบางเรื่อง รู้สึกอย่างนั้น ความที่เชื่อว่าดีแล้วมาถูกทางแล้วฉันไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มันคือเด็กเหรียญไม่ใช่ไพ่ของการปรับตัว เป็นสิ่งที่แบบยึดมั่นถือมั่นในเวอร์ชั่นตัวเองในระดับหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่คนคนนี้เขามองว่าจริงๆอ่ะในระยะยาวอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนมีคุณสมบัติดีนะ ที่จะไปต่อไม่ว่าจะด้วยเรื่องหน้าที่การงานทำร่วมกันก็ดี การเป็นเพื่อน กันก็ดี แต่สภาวะของการที่ถ้าจะข้ามขั้นจากคนที่เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เพื่อนร่วมงานใดๆเข้ามาในโหมดของการเป็นครอบครัวอาจจะต้องนั่งคิดอีกทีหนึ่ง เพราะพลังงานของคุณในเวลานี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นพลังงานความรู้สึกที่แบบไม่เอาแล้ว ไม่อยากไปต่อ มีความเหวี่ยงอยู่ตรงนี้ ต้องลองดูให้ดีนะว่าเฮ้ย จริงๆฉันเป็นแค่ช่วงนี้ หรือฉันเป็นแบบนี้มานานแล้ว ค่อยๆเนาะ ค่อยๆปรับกันไป เอาใจช่วยชาวธาตุลมอ่ะ มันอาจจะหลายเรื่องประเดประดังงานเงินสุขภาพความรัก โอ้เอาไปหมดอะไรเงี้ย เอาใจช่วยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุลม ก็ยังได้ใบเดิมคืออะไร มีเดทขึ้น มีเดท มี Hermit มี High Priest โอ้ มีห้าไม้ นี่คือ Major Arcana เหมือนถ้าคุณไป ตรงนั้นคุณต้องได้เจอสิ่งนั้น คุณมาถึงจุดนี้คุณต้องได้เจอเรื่องนี้อย่างเงี้ย เด็กถือถ้วย เวล พี่ว่าคุณจะเติบโตขึ้นจากสถานการณ์ความพัง การจบ การมีปัญหาในเรื่องนี้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความเงียบที่คุณได้เจอ สถานการณ์ที่คุณได้เจอ ถ้าคุณสามารถผ่านมันไปได้ แล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่มันเจอ มันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอ แล้วคุณจะต้องผ่านด่านนี้ไปได้ ผ่านด่านนี้ให้ได้ ใช้คำนี้แล้วกัน ผ่านด่านนี้ให้ได้ คุณถึงจะได้มีโอกาสแบบ พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี ความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เติบโต รักครั้งใหม่ถึงจะงอกขึ้นมาในใจคุณได้ คุณต้องเรียนรู้ว่าปัญหาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้มันจบลงเพราะอะไรอ่ะ มันมีปัญหาเพราะอะไร มันเป็นประเด็นเพราะอะไร แบบนั้น เมื่อคุณได้เรียนรู้แล้วอะ เมื่อคุณได้เรียนรู้แล้ว คุณจะได้แบบเริ่มต้นครั้งใหม่ มันจะเหงา มันจะสวิง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกอึดอัด แต่เป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่ในใจเลยนะ High Priestess อะ คุณรู้อยู่ในใจ ที่เหลือก็คือคุณจะแบบเหมือนแบบ ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เราแบบยอมผ่านข้อสอบบททดสอบในชีวิตครั้งนี้ไปได้ไหมอะ อารมณ์เป็นแบบนั้นอะ ไพ่แนะนำดี <laughs> ขอไพ่แนะนำนะคะ หน้าไพ่อ่อนโยนมาก คือว่าสวยอะนะ แต่ไพ่ที่ออกมาไม่เกรงใจใคร สี่เหรียญขึ้นมาจริงๆด้วย มีสี่เหรียญ มีไพ่สองเหรียญ ไพ่แนะนำ บางท่านในเวลานี้ถ้าคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ สิ่งที่ใหญ่กว่าของคุณคือเรื่องเงินหรือเปล่า <laughs> ไพ่บอกแบบนี้ เงินหรือเปล่า โฟกัสเงินไหม คุณอาจจะต้องโฟกัสเรื่องเงิน คุณอาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัส ไปโฟกัสเรื่องอื่น ไปโฟกัสสิ่งอื่นในชีวิต สิ่งที่สำคัญไพ่สองใบนี้ขึ้นมานั่นเหมือนแบบเป็นตัวแทนที่บ่งบอกคุณจะต้องออกมาจากเส้นทางเดิมอะ พิจารณาเส้นทางใหม่เพราะอะไร เพราะคุณคือคนที่มีความสามารถไพ่ขึ้นมาบอกอยู่แล้ว คือเหมือน จังหวะหลงลืมตัวเองไปพักนึงอะว่าเอ้ยเราเป็นคนมีเหตุผลมากกว่านี้ เราเป็นคนเอาอยู่ในหลายๆเรื่องมากกว่านี้ ทำไมตอนนี้เราไม่มีล่ะ เนี่ยขึ้นสองดาบ ขึ้นไพ่ Lovers ใครๆก็อยากได้ภาพเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ที่ดี แต่ทุกอย่างมันต้องแลกมากับเรื่องของพลังงาน แลกมากับเรื่องของ การใช้หลักเหตุและผลควบคู่กับการใช้อารมณ์ความรู้สึก ใดๆไม่มีใครอยากอยู่กับคนดราม่า ใดๆไม่มีใครอยากอยู่กับ คนที่ให้พลังงานของความไม่สบายใจ เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้ว ถ้าคุณอยากได้พลังงานเช่นนั้น ก็จงปล่อยพลังงานแบบนั้นออกไป เหมือนประมาณนั้นนะคะ 2 ถ้ากำลังมีปัญหาในเรื่องงานเงินใดๆยังไงอยู่ เหมือนไพ่ก็อยากจะขึ้นมาบอกก็ไปแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน แล้วที่เหลือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เมื่อพลังงานเราดี จิตเราดี มีความสุข ก็คือเหมือนปัญหามันค่อยๆลดลงไปในชีวิตอะนะ มันจะมีพลังงานที่ดีออกมาเองอะ ทำให้แบบคนใกล้ตัว คนรอบตัวรับรู้ได้ว่าคนนี้น่าเข้าใกล้ คนนี้น่าเข้าหา เดี๋ยวมันก็ดึงดูดคู่มาเอง เคสที่3ถ้าคุณกำลังมีเรื่องราวให้เปรียบเทียบในเรื่องของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นเรา 2-3 คน ให้คุณเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าคู่มีแน่ มันไม่ใช่ดวงไม่มีคู่หรอก คู่มีแน่ แต่ว่า ถ้าในทุกๆโหมดของความสัมพันธ์ เราไม่สามารถใช้เหตุและผล เราใช้แต่อารมณ์ เราใช้แต่เอาแต่ใจ เรามีความคับแคบหึงหวง ใดๆอยู่ในตัว ให้มันเป็นพลังงานเนี้ยหล่อเลี้ยง infinity ไม่หยุดไม่สิ้น ถามว่า เราเมื่อไหร่เราจะได้หยุดที่ใครสักที ในเมื่อโอกาสคุณยังไงมันก็ได้เจอคู่นะ อารมณ์เป็นแบบนี้ ธาตุลมเอาใจช่วยนะ ไพ่แนะนำซิ ไพ่แนะนำซิ แข็งแรง หาเวลาไปออกกำลังกาย ถ้าช่วงนี้รู้สึกชีวิตมันบู๊มาก เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมคะ เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาถามว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> มันไหวไหม มีไพ่ผ่านฉลุย เนี่ย ถ้าคุณสามารถแบบแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้ ชีวิตคุณมันจะง่ายขึ้นนะ มีไพ่ขอโทษนะ มีคนอยากจะขอโทษด้วยนะ ธาตุลม กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือบางที สิ่งที่ คุณเจออยู่มันอาจจะสามารถผ่านไปได้ด้วยแค่คำว่าความรู้สึกผิด คำว่าขอโทษหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อิสระ ทุกๆคนยังคงมีอิสระในตัวเองอยู่ทั้งเขาและคุณ นะ ในความสัมพันธ์ต่างคนต่างมีอิสระที่จะคิดที่จะพูดที่จะทำ ทำไปเถอะ ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร มันไม่ได้ไปล้ำเส้นใครก็ทำ เราขึ้นไพ่พักก่อน ถ้าในเวลาเนี้ย ชาวธาตุลมคุณมีความรู้สึกมีประเด็นมีปัญหา เอาจริงๆมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีในการที่จะเหมือนแบบเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ใดๆ ถ้าใครมีอยู่ใช้คำว่าประคองนะ แต่ถ้าเพิ่งจบไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ตามช่วงจังหวะที่ถ้าดาวยังไม่ใช่จังหวะที่ดีอ่ะ พี่ว่าเป็นปีอ่ะ ถ้าคุณจะต้องพักอ่ะ เพื่อตัวคุณเองในการเริ่มต้นความสัมพันธ์มาอีกครั้งหนึ่ง แล้วไปดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลสุขภาพจิตใจ ประมาณนี้ ธาตุลม โอเค จบไปแล้วสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ในครึ่งเดือนหลัง มีนาคมนี้ของธาตุลม ซึ่งก็ไม่รู้เป็นของใครแต่พี่เอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ